เรื่องค่าไฟฟ้าแพง คุณศรีสุวรรณก็ไปยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยก็ออกมาเสนอนโยบายแสดงวิสัยทัศน์เรื่องของการลดภาระค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนแล้ว
อืม ครับ
ไปดูทางด้านของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกันบ้างค่ะ วันนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเร่งหารือกับกระทรวงพลังงาน พร้อมกับเล็งเรื่องของการรื้อโครงสร้างระบบพลังงานใหม่ด้วยค่ะ พลเอกประยุทธ์บอกว่าตอนนี้นะคะกำลังแก้ปัญหาอยู่ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ พร้อมกับยอมรับว่าตนเองก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกัน ส่วนวิธีการแก้ปัญหาก็ได้ดูเรื่องของโครงสร้างที่ต้องมีการปรับปรุง แล้วก็ขอร้องสื่อด้วยว่าก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยขอให้พิจารณาไตร่ตรองกันสักนิดนึง
อืมครับ
เพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าใจผิด ขณะนี้ก็สั่งการไปแล้วนะคะว่าสิ่งไหนทำได้แล้วไม่ผิดถูกต้องตามสัญญา เพราะว่าที่ผ่านมามีกลไกก็ระบุไว้ ดังนั้น มีความจำเป็นค่ะที่จะต้องรื้อสิ่งต่างๆรื้อพวกนี้ใหม่หมด เดี๋ยวก็ต้องมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับ
แต่ทั้งนี้จะยังไม่มีการทบทวนเรื่องของค่าไฟในเดือนพฤษภาคมค่ะ เนื่องจากว่าประกาศค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที ล่วงหน้าไว้แล้ว ดังนั้นก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าค่า เอฟ ที ขึ้นน่ะมันเพราะอะไร
อืมครับ
ต้องขอดูทางต้นทางก่อน โดยเฉพาะพลังงานทั้งหมดมาจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ เช่นเดียวกับน้ำมันค่ะที่ร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ เรานำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งก็มีการปรับขึ้นราคาทั้งหมด ดังนั้นต้องไปดูเรื่องค่าบริหารจัดการแล้วก็เรื่องของภาษีรวมถึงความเสี่ยง ยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาได้มีการดูแลประชาชน นับแสนล้านบาททั้งเรื่องราคาน้ำมันแล้วก็เรื่องแก๊สรวมถึงค่าไฟฟ้า
อืมครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าตอนนี้มีการหารือกับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้วกำลังคุยกันอยู่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้
อืม
โดยการที่จะหาวิธีการช่วยเนี่ยอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อย ดังนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจ ไม่ใช่ว่าชี้แจงไปแล้วมาจับผิดจับจ้องกัน เบื้องต้นก็ให้นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคไปดูเรื่องของสัญญาด้วยค่ะ ว่าจะต้องปรับแก้กันยังไงอะไรถูกอะไรผิด
อืมครับ
ขณะเดียวกันนะคะนายกก็บอกว่าตอนนี้จะหาเงินไปดูแลประชาชน โดยจะต้องเสนอไปยังกกต.เพื่อดูว่าจะใช้งบประมาณไหนกันในการดูแล
อืม
ส่วนจะต้องเสนอเข้าครม.เลยหรือไม่นั้นนายกบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนต้องกำลังพิจารณาแล้วก็รวบรวมข้อมูลอยู่รอกันสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม ครับ คือตอนนี้มันมีข้อจำกัดเรื่องของครม.รักษาการ แต่ว่าดูจากท่านนายกส่งสัญญาณออกมาแบบนี้เองเนี่ยเหมือนว่าท่านตั้งใจว่าอาจจะมีอีกสักมาตรการที่ออกมาช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ก็ต้องติดตามว่ามันจะเป็นนโยบายลักษณะแบบไหนภายใต้กติกาของกกต.ด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้ากลับมาตามต่อสถานการณ์ในต่างประเทศครับ
ค่ะ